โอ้ยคือหลาย ออฟฟิศน้อยๆของ creator ตัวน้อยๆเห็นบ่ฮะ
Yeah.
นั่นนะ <laughs> มันคักหลายเนาะโอ้ยสบายโพดฮะพุ่นโอ้มันคักเนาะแต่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 มันคักเนาะเลิศเลิศแบบจิบจิบเลิศแบบเบาจังเลยเห็นบ่โอ้ยคือหลาย
This take us like
คือหลายนางอลิซา
this take us like
ฮะ คุมมามี่เฮ็ดจนแล้วเนาะอยากเห็นออฟฟิศน้อยๆของมามี่ฮะซอกเต้าดอกไม้งามๆมาตั้ง
อ่ะตั้งอยู่นี่ตั้งอยู่นี่อันนั้น decoration อยู่นี่
เออ
and then เอาอ่าอย่างเอา book
เออ
and นี่ Goshi bed
<laughs> no
เอา books อ่า
เออ
Goshi Goshi ไหม
อ้ายโอ้ยมันจะสบายเนาะ
เสร็จแล้ว
เออเออ
โอเค
โอเค perfect ฮะโอ้ย คุ้มมามีเห็นแต่เมื่อคืนนี่เฮ็ดบ่แล้วมาแต่ลิ้นสักน้อยหนึ่งมามีเมื่อยเฮ็ดสวนจนได้ลากเรือๆจนมามีเบิดสภาพเสียงหายอันมาคุ้มมามีเฮ็ดอันนั้น ประกอบออฟฟิศมามีอยากเห็นอยากเห็นนะซั่นสิบเอ็ดโมงก็บ่นอนบ่ก็บ่แล้วคือเก่า
เลือกนี่
<laughs> ได้มาซ้ำซอยมื้อนี้คือเก่าคักบ่ล่ะ
ค่ะ
เออเจ้าต้องหาเงินมันเป็นก่อนบริหารเงินบริหารชีวิตบริหารเวลามันเป็นซะก่อนโอเคเจ้าก็มีออฟฟิศน้อยๆเห็นบ่
ฮิฮิ
เออโอ้คือหลายกูดฮะ
Yeah.
อันน่ะเอ้ย
I can have my books in my
เออมันเก่งได้แม่สอนง่ายจื่อง่ายเนาะ <laughs> เบิ่งเอาเบิ่งเอาโตะอีหยังมานอนเฝ้าในห้องนี้นะ
Uh,
ฮะฮะฮัลโหลกะจิกะจิ
Goshi.
อันมันบอนเจ้าบ่ฮะน้ำบ่อาบจังได๋ว่าก้ามานอนบอนแม่มาย่านอบบ่เอาไปอบเด้ฮะเอาไปอบเด้ตาอืมอืมตาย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 หน้าบ่อายอายเด้อายเด้น้ำบ่อาบมาหม่นบอนมามีเหม็นเด้เฮ็ดเสยมันบ่ฮู้เรื่อง <laughs> เอ้ยน้องมันเฮ็ดเสยเหมือนไม่รู้เรื่องเลยนะตาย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 มันแม่นบ่เนาะไปแล้วละดันไปรับไปนอนบอนมันมัน
นี่นี่
เฮือนงามเจ้าก็มีไปโกสิไปนอนเฮือนงามเจ้านะจ๊ะอย่ามาเฮ็ดหน้าเหลื่อมน้ำมึนเฮ็ดตามมึงข้องมึงข้องนะจ๊ะไปอี
不是啦，我开门，我
<laughs>
那你。
เออ
โอ้ยก็ชีเป็นอย่างเขาว่านอนอยู่ฮายา
เอ้ย เอาโดดใส่กันแบบนี้เอาเอามันขากแท้อืมเอามีแต่ผู้สิมานอนหม่นนอนน้ำแม่ต้นให้ดมเด้ ตดให้ดมได้เนาะเออเออออฟฟิศน้อยๆของฉัน
Mommy, sit,
<laughs> ความ ภาคภูมิใจของฉัน
sit and then
เออ
ไปนั่งนั่ง
บ่
ไป
บ่
นั่ง
ลูกกันละไปนั่งไป
มันสบาย
เออ นั่งก็สบาย สบายเบิดละแม่น่ะ แม่อยู่จังใดแม่ก็สบาย แม่กินง่ายอยู่ง่ายบ่ใจง่าย
I'm your little office person.
<laughs> เออ
Welcome to my
เออ
welcome to the office room.
โอ้
Me and mommy,
อื ม
where we work here and edit movie
เรียนเก่งๆก่อนหาเงินมันเป็น โอเค แม่ออเดอร์ให้
and our TikTok videos.
เออแม่ออเดอร์ให้ห้องลูกก็ได้โอเค
<laughs> And I
จิบจิบเนี่ยนะสิแม่ออเดอร์มีแต่แปดสิบห้าดอลนั่นนี่นะตังสามสิบเก้าดอล <laughs> จิบแต่จิบว่า
mm,
เออมีโคมไฟอันมีแต่สามดอลนี่นั่นน่ะเออ
yeah, ตัวนี้
มีหลายสี โคมไฟก็หลายสี เอาแบบนี้ปะ
Mm-hmm.
ใหญ่ก่อนโอเคเรียนเก่งๆโอเค
When I go to college
โอ้ยขึ้น high school high school อยากได้แม่ก็ซื้อให้
or high school. Okay, high school, high school.
เอาใส่ห้องเจ้างามๆห้องเจ้าก็กว้าง
Ah.
โอ เค
And then and then balik hata nang yung hang ano I daddy.
<laughs> เออ
I need private room.
เว้า ง่ายๆฮักกันแพงกันนะบ่ให้บ่ด่าบ่ใส่ความใส่ร้ายป้ายสีกันบ่อิจฉาริษยากันโอเคฮักกันแพงกันโอเคอยากได้แม่งหยังแม่ซื้อให้โอเค
เป็นยัง เป็นยัง ก็ชีแนม
เออ
แนมชื่อชื่อ
แนมซื่อๆ
แนมขี้
เบิ่งน้องเบิ่งอ้ายซอยแม่โอเค
<laughs> โอเค
เบิ่งพ่อเบิ่งน้องเบิ่งอ้ายซอยแม่
<laughs>
บ่อนว่าร้ายบ่ด่ากันบ่ใส่ความใส่ร้ายอืมอิจฉาริษยากันโอเค
โอเค
เออเอาง่ายฟังความแม่ซื้อให้เบิดโอเค <laughs> เออ
Bisa. Yang tuh.
เออ
Oh, yang.
เออโอ้ยหั่นน่ะคุ้มแม่เฮ็ดแต่เมื่อคืนนี่แม่เฮ็ดบ่แล้วมื้อนี้มาซ้ำจนแล้วแม่เบิดไอ้แลวานนี้น่ะ <laughs> โอ้ยแพงมันเก่งลูกแม่แท้ๆ
เออหันหัวเหนือ
<laughs> เออโอ้ย <laughs> เออเอาคักๆลูกโอ้ยแพงหลายอาบ่แล้วดอกมื้อนี้นะหาหลับหานอนเด้อ <laughs> โอเค ไปเอาโกซี่ไปนอนเฮือนงามโกซี่พร้อม
Good night, Goshi.
เจ้าก็นอนห้องไปห้องมัน อืม
ขนาดนี้
<laughs> เห่อของใหม่ เห่อของใหม่สินอนจังซี่ล่ะ โอ้ย ตกตั้งแล้วละเมอเพ้อฝันตกตั้งแล้ว
อ้าว
บุ้ม
Mom is like, oh, เป็นยัง boom.
เออ เห่อของใหม่แท้ว่า โอ้คักเนาะ very cool คุณค่าอยู่เหนือราคาแน่นอนนะจ๊ะบ่แบกบ่ห้ามความบ่แน่บ่นอนนะจ๊ะ
หล่อนแล้ว
เป็นนายตัวเองไม่เป็นขี้ข้าสิ่งใด ไม่แบกไม่หามความไม่แน่ไม่นอน ไม่เอาราคานะจะเอาคุณค่า <laughs> จิบแต่จิบว่าเริดเริดบ่เอ้ยบ่โง่บ่จ้าไปแบกหามราคาบ่เขาแบกคุณค่านะจ๊ะ ราคาจิบจิบเบา มันจะได้เบา
ชี้
<laughs> เออบ่แม่นออกสังคมหรูหราไฮโซหรูหราโอ้อวดเอ้ย
Money, money, money.
กลับบ้านมา หนักแต่ความบ่แน่บ่นอนแบกแต่ความบ่แน่บ่นอนหนี้สินท่วมหัวนอนหูขี้ออกควันพุ่นไม่เอาชอบความเบาสบายทั้งกายและใจนะจ๊ะ <laughs> โอ๊ยสบายแท้ว่ะโอ๊ยเอาโอ๊ยแล้วมันเป็น <laughs> จักใหญ่ย้ำได้สิเป็นสาวแล้ว โอ้ยจะแมนโอ้ยเหมือนชอบมันชอบเอ้าเสื้อดีขึ้นดีๆไหมลูกเสื้อดีหัน
มาทำหน้าที่ ทำหน้าที่
<laughs> เดี๋ยวตากไว้แอนเออนะแอนใหญ่กับมีแอนน้อยกับมี พร้อมทุกสถานการณ์ <laughs> เออแอนน้อยเพกับมีแอนใหญ่แอนใหญ่เพกับมีแอนน้อยบ่พร้อมทุกสถานการณ์เออคือหลาย คือหลาย โอ้ยคือหลายเอาซะไอ้แซะโอ้ย
Where is she?